เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Evade ไม่ใช่ครับ Evade Evade จะแปลว่าการหลบเลี่ยงนะฮะถ้าแปลเป็นไทยแบบ translate ตรงตัวนะซึ่งใช่ครับเราจะต้องหลบเลี่ยงหลีกหนีบางสิ่งบางอย่าง something wrong เราจะต้องรอดนะฮะฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้าเติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โห โคตรดี Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ Let's go Oh my god dude โอเคโอเคโอเคหวังว่ามันจะไม่ใช่เรื่องยากและเราสามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยนะคุณผู้ชมผมจะช่วยหมอนี่เอาตายแล้วเหรอ <laughs> ช่วยไม่ได้แล้วนะต้องตายแล้วนะคุณผู้ชมเราจะต้องช่วยเฮ้ย <laughs> what what wait what guy wait what guy โอ้ตกใจหมดเลยฟองน้ำที่น่ากลัว Jesus Christ dude ฟองน้ำที่น่ากลัวอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้โหผมตกใจหมดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ my god oh my god oh my god oh my god ว้าไม่เอาโอ้โหข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีไม่ไม่นะไม่ ฟองน้ำที่น่ากลัว <laughs> ตอนนี้เราจะต้องรอคนอื่นมาช่วยนะคุณผู้ชมถ้าเขาช่วยเราได้เราก็จะรอดแต่ถ้าเขาช่วยเราไม่ได้แล้วก็เราก็จะตาย โอ้ my god ขอบคุณมากขอบคุณมากแต่ว่าเราไม่รอดครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ได้ โอเค เฮ้ยตัวอะไรอะ What What เว้ยโอ้ my god ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กาย <laughs> มันคือตัวอะไรวะคุณผู้ชม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะคนเหล็กเหรอเฮ้ย โอ้เขาไม่ได้ตามเรานะคุณผู้ชมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามพระรามแปดมากๆเดี๋ยวเราจะรับหน้าที่เป็น security ที่โคตรเก่งไปช่วยคนอื่นละกัน เพราะว่าผมเก่งมากเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหเราจะช่วยยังไงดีวะคุณผู้ชมเราจะช่วยยากมากโคตรแน่นอน เดี๋ยวหาหาจังหวะหาจังหวะ จังหวะจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ ฮึบอุ้มอุ้มอุ้มไปไป ยาฮูไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วครับโอ้ตายแล้วเหรอชิบหายแล้วชิบหายแล้วเราลากใส่เพื่อนเราลากใส่เพื่อน แย่แล้วโอ้โห ขอมองหลังหน่อยขอมองหลังหน่อยมองหลังไม่ได้มองหลังไม่ได้ ว้า มันตามมันตามมันตามไม่นะโอเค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 เสียงเพลงหายก็คือจบโอเคครับและในตอนนี้ผมก็อยู่ <laughs> ผมอยู่ที่ Backroom นะฮะคุณผู้ชมใช่แล้วที่นี่คือ Backroom อุ้ยตัวอะไรมันไล่ตามเรามาวะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ตกใจ โอ้กายตกใจหมดเลย oh my god oh my god อุ้ย Backroom น่ากลัวมาก Backroom น่ากลัวมาก oh my god อุ้ย ผมแอบได้ไหม แบบแอบเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ครับกายไม่ครับไม่ครับสตีฟใจเย็นสตีฟลูกใจเย็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมกลัวสตีฟโอ้โหน่ากลัวชิบหายเลยคุณผู้ชมถ้าปิดไฟฉายมันจะน่ากลัวขนาดไหนวะเนี่ยเอ้ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันนะคุณผู้ชมแค่แบบสว่างน้อยลงนิดนึงอุ้ยใครตั้งกล้องไว้เนี่ยคุณผู้ชม แต่รับรู้เลย <laughs> มีให้เลือกด่านอีกแล้วเหมือนหลายคนจะเลือกด่าน Four Corner นะฮะด่านสี่มุมสี่มุมนี่คือหุย หุยโลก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 จนต้องเปิดไฟฉายอะคิดดูโลกเกินปุยมุยเออ พวกเราจะ <laughs> ฮึบฮึบสวนสวนสวนได้อยู่สวนได้อยู่สวยครับสวยครับสวยครับโอ้โหชิบหาย โอ้ my god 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 ชิบหายแล้ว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 ฮึบฮึบฮึบโอเคโอเค โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 เลี้ยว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  เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาสวยครับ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 โอ้โหคิดว่าเราน่าจะรอดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับณจังหวะนี้ก็โอเคครับสำหรับ map นี้นะฮะเออมันมันชื่อว่า map อะไรนะช่างมาละกันครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบแล้วก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆฝากกันกด subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ